สวัสดีค่ะพบกับเราช่องน้องมีชัยแฟมิลี่นะคะ
เปิดน้ำเปิดตะกร้าน้องมีชัยฝากน้องมีชัยด้วยนะคะแม่จ๋า
วันนี้ โอ้เอาน้องมีชัยออกอาบน้ำนะคะแม่แม่ค่ะ
เอออาบน้ำไม่ได้อาบ
ฤกษ์งามยามดีเอาลูกชายลงอ่าง
ไม่ได้คิดถึงกะละมังจังเลย
อาลาลืมอ่างไปลูก
นอนลงเลย
เดี๋ยวนอนลงลูกนอนลงเออ
สวัสดีค่ะแม่อุ้ยแม่อุ้ยจ๋าสวัสดีค่ะแม่
เออเก่งมากเก่งมาก
เออนอนลง
อ่ะนอนลงลูกเออคิดถึงอ่างมาก
น้องชายอาบน้ำค่ะแม่จ๋าสงสัยไม่ได้ลงกะละมังสองเดือนที่ไปโรงเรียนเนาะ
เราไป
คิดถึงจังเลยบอกว่าคิดถึงจังเลยนะคะ
โรงเรียนเราไม่ได้ลงอ่างนะคะ เพราะว่าที่โรงเรียนเขา
สวัสดีคุณแม่สุภาวดีด้วยค่ะแม่สวัสดีนะคะ
ไม่มีอ่างให้เราเล่น เราก็อาบน้ำตามธรรมชาตินะคะ
วันแม่จ๋าซื้อตะกร้าสองตะกร้าเมตตาหนูได้นะคะแม่รายละเอียดหน้าไลฟ์หน้าจอ
คุณพ่อดึงกางเกงขึ้นด้วย โอ้
ผลไม้ก็น้องช้างได้ค่ะแม่จ๋า
เรียบร้อยมากเรียบร้อยมาก โอ้อาบน้ำขัดผิว อ่ะถูละลอพ่อถูละลอ
ถือให้หน่อยนะไม่ได้อาบน้ำ
เดี๋ยวพาเดินเดี๋ยวพาเดินอู
มาแล้วนะคะสวัสดีคุณนายอาวานะคะคุณแม่จ๋า
้
สวัสดีนะคะแม่จ๋า
ขนทำไมยาวจังเลย อ่ะลูกชายไม่ถูบ่
บ่าวดีใจด้วยค่ะแม่
ถูไหมนี่ ถูเสาไหมลูก
น้องไลฟ์ผลไม้ยังไม่ได้เปิดดูเปิดร้านตะกร้านะคะแม่จ๋า
เออ เออ ดูขนนะคะแม่แม่ดูขนปื๊ด
กลับตัวไม่ได้กะละมังมันสั้นมันเล็ก
กระมังมันเล็กไป
กระมังมันเล็กแล้วอ้วนมาเออ
หนูจะทำแบบเดิมไม่ได้กะละมังเล็ก
เก่งมากเก่งมากเก่งมากดู เรียบร้อยมากนะ ถ้าปกตินี่ดุกดิกดุกดิกเต็มอ่างแล้วนี่ ไหนไหนไหนแม่ดูหน่อยดูหน่อย โอ้ดูขนยาวมากเลย ขนยาวมากขนทองด้วย ทำไมเรียบร้อยจังเลยนอนนิ่งๆให้พ่อ ถูตัวให้
เอา เฮ้ย
ทำไมหนูรู้ความจังลูก
เอออ่ะนั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
สวัสดีค่ะแม่แสนเคสสวัสดีค่ะ
เออเรียบร้อยนะคะเด็กชายมีชัยของเรา
หนูกลับตัวไม่ได้
<laughs> กลับตัวลำบากต้องลุกอู้
อ่างหนูมันเล็กไปเลยกลับมาอ่างเล็กเลยค่ะแม่
มุดไม่ได้มุดไม่ได้ถ้าลุกไม่ขึ้นนี่พ่อช่วยไม่ได้นะลูกไม่ใช่สาวจอยนะ
เออมันใหญ่ขนาดนี้เราจะเปิดน้ำออกทันไหมเนี่ย
เออ ชื่นใจมากกับการลงอ่าง อ่ะนอนนานๆนอนแช่ไปเลยลูกไปแช่ไปเลย
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋าใจดีไว้ก่อนนะคะแม่
ว้า ว้า
เอา
เป็นยังไงลูก อ่ะล้างตรงหน้าตรงคางตรงแก้มให้ด้วยพ่อ
อยากพลิกตัวพลิกตัวยังไงเนาะ
เอาลง
มันเข้าไม่ได้
หลายท่าจังเลยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้พลิกตัวก่อน
มันเข้าอ่างไม่ได้ครับ
อาบน้ำให้น้องค่ะแม่จ๋า
ขัดขัดใครขัดชี้ใคร ดำเลี่ยมเลยนี่อ่ะตรงแก้มนี่พ่อตรงแก้มนี่คัดให้ลาหน่อยเลย นี่นี่ตรงใต้ตาเนี่ย
ให้ค่ะ
เอานี่มา
อาบน้ำจ้า
เออตรงใต้ตาเนี่ยเออมันเป็นคราบอยู่ โอ้โหอย่าทำอย่างนั้นมันจะตีลังกาลงอ่าง
กะละมังกะละมังทำไมมันออกยากจังแม่
โอ้ มันแน่นมากครับมันแน่นมาก
โอ้ยลงไม่ได้
มันใหญ่สุดแล้วนะลูก
ลงไม่ได้ ลงไม่ได้
ต่อไปก็คือสระธรรมชาติเท่านั้นแล้วแล้วลูกที่จะลงได้ อ่างมันไม่มีแล้วไซส์ใหญ่น่ะ เออเออ เอาหมุนหมุนหมุนเอา บรรยากาศ
กลับมากะละมังเล็ก
ถูบน
โอ้
เลยแล้ว
บรรยากาศเย็นๆ แต่เราก็ชิลกับการอาบน้ำได้เนาะ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนพายุจะมาแล้ว แต่ไม่ใช่เราก็ยังอาบน้ำได้ วันนี้พ่อบอกว่าจะพาออกเดิน ออกเดินบ้าง
ถูบนถู
โอ้ ได้
โอ้ไม่ยอมบอกเลยวะ
ไม่ยอมออกหาทางอ่างหาทางอ่างอ่างจะลงยังไงดีนะจะลงยังไงดีเนาะ
เอา
ทำไมอ่างมันเอาตัวเรานอนไม่ได้เหมือนแต่ก่อนเนาะ
เปลี่ยนท่าใหม่เปลี่ยนท่าใหม่ใช่ละ อะไรเปลี่ยนท่าก่อนพอ
เปลี่ยนท่ากี่รอบกี่รอบก็มันนอนลงไม่ได้เหมือนเดิมใช่ไหมลูก้
เออ โอ แล้วทำไมนอนเท่จังเลยชัย นอนนิ่งมากเลยนอนแบบ ชิวๆเลยอะลูกอายุ
นี่นะคะแม่แม่
เอา
เต็มอ่างมาก
ตอนไปนี่อาบน้ำอย่างสบายสบายขากลับมาอ่างทิ้งตัวนอนไม่ได้เลยตัวลุกขึ้นไม่ได้พลิกแล้วพลิกอีกเนาะ
เออ เป็นยังไงลูกมันเป็นยังไง
เออ มันเป็นยังไงลูก
มันกลับตัวไม่ได้
มันกลับตัวคืนไม่ได้
<laughs> มันหมุนตัวไม่ได้ครับแม่ ว้าว เดี๋ยวอย่าเล่นอย่าเล่นเออ เก่งมากเก่งมากนิ่งมากนะคะแม่แม่ค่ะ ตั้งแต่กลับมาจากโรงเรียน ถ้าธรรมดาก็วิ่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บละ เนี่ยเขามีความนิ่งเขามีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
สวัสดีค่ะน้องคุณทรัพย์สวัสดีนะคะ
โอ้ดู
น้องมีใจจะมีแม่แม่แวะเข้ามาป้อนผลไม้หรือเปล่าเนาะวันนี้
หญ้าธรรมชาติเราก็มีให้กิน เออ เออ
ก็รอแม่จ๋าใจดีรอคุณแม่ใจบุญนะคะ
เออ ไหนดูทั้งอาบน้ำทั้งกินหญ้า
รอเผื่อท่านแวะเข้ามาสนับสนุนผลไม้
ทำไมพ่อตัดหญ้าตรงนี้ออกไม่ให้ไว้ให้ลูกกินเลยนะลูกเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณแม่โอภา
โอ้ หาของกิน
นะคะ แวะก่อนนะคะแม่แม่ฝากแม่จ๋าใจดีนะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำยังไงงั้นโอ
ฝากคุณแม่ใจดี้นะคะ
แช่อีกแล้ว
การผลไม้นะ
ไม่ยอมออกเลย โอ้
อย่าเอาหัวลงมาอยู่วะนี่
จะเอาหัวลงลูกพ่อบอกว่ามันจะออกไม่ได้
<laughs> ขดตัว ขดตัวลง อะไรขดตัวลงได้พ่อไม่ต้องกลัว โอ้ เอาทำไมนอนนิ่งจังตอนนี้
ว้า เตะกันนะ
ค่อยกับเสียวนะกะละมังกันเด้
เออเอาขาขึ้นเอาลูกดิ้นไม่ได้เนาะลูกเอาขาออกก่อนเนาะเออพ่อไม่รู้เรื่องเลย
กลัวขึ้นไม่ได้เนาะ
ลูกก็ดีดดิ
น้ำแค่นี้แหละไม่ต้องเข้าเพิ่มอีกหรอกเดี๋ยวจะลงมุดอีกเอาขึ้นไม่ได้อีกอ่างมันได้กดตัวแล้ว
เออ เอาทิ้งเอาทิ้งลูก
อ่างนี้มันเหมาะสมกับหนูพรรษา พอหนูโตแล้วมีแต่อ่างในน้ำมูลนั่นแหละแม่คลองใหญ่นั่นแหละลูกเอ้ย
เออ สำหรับคลิปนี้ฝาก
มามา
สวัสดีค่ะแม่แม่
กดไลค์กดแชร์
ตัวสูงบน
จ๋าแวะก่อนนะ
ช่องน้องมีชัย แฟมิลี่ด้วยนะคะ